ทุ่มเทมากๆในการที่จะสร้างระบบที่ดีที่สุดเพื่อให้นักเทรดนะคะไปให้ถึงเป้าหมาย ทุ่มเทมากๆในการที่จะสร้างระบบที่ดีที่สุดเพื่อให้นักเทรดนะคะไปให้ถึงเป้าหมาย
กับโค้ชโก้และโค้ชซันค่ะ
คาดการณ์ว่าทองคำเนี่ยจะมีการ rebound ขึ้นไปก่อน
สำหรับโอ้รอย่อลงไปที่สัก เก้าแปดเก้าเจ็ด ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ห้า สี่ สาม สอง
สามร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
สองพันเก้าสิบเอ็ด
สองร้อยสี่จุดห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่เหรียญ
สี่เหรียญกำไรเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามจุดห้า
ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
สองร้อยเจ็ดสิบสี่
เขาที่ไหนที่ไหนกลัวไป
หกร้อยสิบเก้าเหรียญทุกคน ไม่พูดเยอะแต่ว่าได้ร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญ
แปดสิบแปดเหรียญค่ะ
เจ็ดสิบห้า ร้อยสิบสองครับ
ร้อยเหรียญค่ะขำๆค่ะ
งานเทรดสดชนข่าว Non-Farm The Battle นะคะ เราก็จบกันไปแล้วค่ะ ซึ่งบรรยากาศสนุกสนานกันมากเลยค่ะ เพราะเรามีการนำเทรดนะคะทำกำไรกันไปสองรอบค่ะ ไม่ใช่แค่นำเทรด แต่ว่าเรามีการให้ความรู้เรื่องการเทรดชนข่าวกันด้วยนะคะ
โอ้สนุกมากเลยนะคือคุณต้องมา
สถาบันนะคะที่รวบรวมเอาความรู้นะคะแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะคะแล้วก็ทีมโค้ชที่มีคุณภาพไว้นะคะเพื่อ support พี่ๆนักเทรดทุกคนค่ะ GFOX Academy ค่ะ